สวัสดี สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะจ๊ะเนาะ มาอัปเดตสวนหน่อยของ Nang Mew จ้ะ พี่น้องจ้ะ อันนี้คือมันม่วงนะจ๊ะ มันม่วงที่ Nang Mew เก็บไปกินใบมันบ่อยๆนั่นละจ้านี่ และนี่ค่ะที่สำคัญนะคะเนาะ พี่น้องจ้ะ ดอกทานตะวันจ้ะ เนี่ยมันมีเพิ่มมาอีกเด้อพี่น้องจ้ะ ดอกทานตะวันนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะเนาะ บ่แม่นเจ้าของปลูกเลยพี่น้องจ้ะมันมากกับอัน เห็นว่าแม่งอันไหนมันกำลัง ดูดน้ำหวานจ้ะดูดน้ำหวานดูดน้ำหวานเนาะ ดอกทานตะวันนะจ๊ะ สิพามาอัปเดตสวนนะจ๊ะมันดอกหมากแก่แล้วก็มีเด้อพี่น้องจ้า เนี่ยค่ะ แก่แล้วก็มีนะจ๊ะ ขอบอกอันนี้จะเอาพันไว้ด้วยอันนี้เนี่ยเยอะเลยจ้ะแมลงกำลังมาตอม นะคะ ถั่วกลายพันธุ์พี่น้องจ้ะ ในซองเนาะ พี่สาวเพิ่นส่งมาให้ Nang Mew เนาะ เนี่ย หน้าซองจะเขียนว่าถั่วพุ่มนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นถั่วเสียนพี่น้องจ๊ะ ถั่วเสียนเลยนี่ถั่วเสียนบ่แม่นถั่วบ้านเพิ่นด้วยนะถั่วเสียนจะลูกอ่อนลูกแก่ก็แข็งโป๊กเลยจ้ะ เพิ่นบอกว่าถั่ว เอ่อ ถั่วพุ่มเพิ่นว่าในซองเนาะ เนี่ยถั่วกลายพันธุ์จ้ะถั่วพุ่มบ่ซั่นก็สิพุ่มอีหลีล่ะค่ะ และนี่พระเอกของงานนะจ๊ะ พระเอกของงานนะจ๊ะ ก็บอกได้ตำอยู่เด้อพี่น้องจ้าอันนี้คือถั่วม่วง ถั่วปี แต่ในซองเขียนว่าถั่วฝักยาวจ้ะมันบอแมนซะแล้วพี่น้องจ้ะถั่วกลายพันธุ์ เฮ็ดบาป Nang Mew ค่ะ แต่ก็ได้ตำอยู่เด้อนี่ยังกำลังโตนะจ๊ะ กำลังโตนะจ๊ะขอบอกถั่วม่วงถั่วม่วง นี่ในซองอ่ะถั่วกลายพันธุ์ ในซองบอกว่าถั่วพุถั่ว ฝักยาว แต่กลายเป็นถั่วม่วงพี่น้องเอ้ย นี่พระเอกของ Nang Mew เลยเนี่ย นี่คือต้นบัวหิมะนะจ๊ะที่มาอัปเดตบัวหิมะกันเนาะ นี่คือต้นบัวหิมะนะจ๊ะ มันตายก็เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องจ๊ะ เอาไว้เฮ็ดแนว เนี่ยละจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะ ผู้ใดพามาอัปเดตดูเลยพี่น้องจ้ะนี่นะแม่ก็สิเก็บไป ลวกอีกแล้วยอดเนาะ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านลูกชายนางแม่นั่น หวังดีกับแม่แห้งแม่ ฉันมาไถสวนเอาต้นหญ้าออกให้หมดแล้วนะ แต่หารูใหม่พี่น้องจ๋า แปลงอันมั่น ม่วงนางแมวหายไปสามแปลงจ้ะ แม่ปากบ่ออกเลยก็บ่ได้ว่าลูกหรอกเนาะเพิ่นหวังดีนะ พี่น้องจ๋าอัปเดตกันต่อพี่น้องจ๋า ว่า Nang Mew มีหยังอัปเดต หมากอึ นี่หนึ่งลูกนะจ๊ะ เห็นไม่สวยอย่างนี้ก็มีลูกให้อยู่เด้อไม่ให้มีลูก ลูกที่สอง นี่มาพี่น้องมันบ่มีใบอันนี้ลูกที่สามเห็นไหมคะนี่เนี่ย เนี่ยค่ะ มันยังไม่เก นี่มีลูกที่สี่ด้วยบุ้ยเพิ่นเผาไทย ลูกที่ห้านี่น้อยเน่าแล้วค่ะน้อยนี่ นี่ ลูกที่ห้าเอาเอาลูกนี้เป็นลูกที่ห้าซะ ลูกนี้ง่ายจ้ะ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วค่ะนี่เห็นบ่พี่น้องจักพี่น้องเห็นบ่เห็นเด้อน้องแม่บ่เห็นดอกเพราะว่า มันแสงเนาะ นี่พี่น้องจ้ะมันมีตัวตุ้นอ่ะจ้ะมันมาอันนี้ มันดูดเป็น อันนี้สวนน้องแมว นี่ค่ะกำลังขึ้นเลยพี่น้องจ้ะตัวนี้กำลังอ่อนๆจักสิท่านหนาวบูบู สองลูกจ้ะอยู่นี่ นี่ลูกที่สามที่สี่ด้วยน้อยๆนี่ จักสิท่านนั้น หนาวบ่น้องว่า อันนี้ก็ลูกใหญ่จ้า เจ็ดแปดลูกเด้อพี่น้องจ้า อันนี้ก็ลูกนึงยังอ่อนๆนะจ้ะลูกนี้อ่อนๆเลยนะ ใส่มาเบิ่งลูกแฟง ลูกบักโตนน่ะล่ะ ดกไม่รู้จะว่าดกยังไงแต่บ่จับจักหน่วยพี่น้องจ้า แล้วแม่เลยไปหัวเทียดจังไหนกันเลยเออแล้วแต่เพิ่นเนาะ เพิ่นอยากล่นทิมก็ล่นทิมเพิ่นอยากไปใช้ก็แล้วแต่เพิ่นบ่คืนใจเพิ่นแล้วนะตอนแรกนะแม่จะคืนใจเพิ่นนะ คืนใจนาง <laughs> เนี่ย เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เนี่ยพี่น้องจ้ะมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เน่าหัว อืม เนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นประมาณเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วถ้าข้างในเนี่ยมันจะดำ เนี่ยมันจะดำประมาณนี้เลยจ้ะ นี่ก็ไม่ได้ค่ะ นี่ก็เน่าแล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะดำยังเสีย บ่ได้กินหรอกแต่ว่าดกมากมากเลยนะ ดกมาก ดูดิเนี่ย แต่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  ไม่คิดว่า จะรอดให้สักลูกเลยนะคะ คิดว่าไม่รอดจ้ะ ดูดินี่ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ผู้ใดหูก็บอกน้องแม่ในดอกค่ะลองดูนี่ ดกมาก แต่ไม่ได้กินสักลูกเลยค่ะ ร่วงหมดเลย ไม่จับเลยค่ะ ร่วงหมด ดอกเน่า เน่าหมด ดูดิ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันดกยังไงเนาะ เนี่ย ความดกของมันนะคะเด้อ เนี่ยใช่หมดเลยนะคะ แต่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  <laughs> บ่จับพี่น้องจ้ะบ่จับจากหน่วยคือว่าณตอนนี้นะแม่จิบ่เฮ็ดหยังคือแล้วแต่เขานะคะแล้วแต่ท่าน เอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจแล้วแต่เธอจะไปนะคะเนาะ บ่บังคับเลยพี่น้องจ้ะแต่ว่าแต่ว่า ก็สิบ่ให้เพื่อนไปหาเพื่อนบ้านนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิมีปัญหากันนะนะโอ้ย กบกบกบเขี่ยข้างๆพี่น้องเขี่ยข้างๆหน่อย โอเคนะคะเนาะ แค่นี้ละค่ะไปละเด้อจ้ะพี่น้องจ้าพอกันไหมมาอัปเดตสวนในเบิ่งจะซื้อดอกค่ะ หรือว่านี่ตัวปัญหาเนี่ยนางตรงหมอกอยู่เห็นไหมพี่น้อง นั่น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  ไม่เหี่ยวใส่หรือเปล่า แน่ๆเลย โอ้ยนั่นเห็นป่ะพี่น้องนะ นี่มีม้าน้อยด้วย มีแมวมีม้านี่ม้าน้อยตัวนี้ชื่อ เบลล่า เบลล่าแม่เขาจะชื่อบงเกอร์ นั่นล่ะค่ะไปเลยเด้อพี่น้องจ๋า ไปละเด้อคัดพอกันไหมนะจ๊ะเด้อบ๊ายบายรักๆขี้จังเด้อพี่น้องจ๋า